ฤดูกาลหน้า แพรวพราวแสงทองปังแน่นอนค่ะพี่น้อง แพรวพราวแสงทองนะคะ กลับมาปรับรูปโฉมการโชว์ของวงแพรวพราวแสงทองใหม่ทั้งหมดค่ะ โดยแพรวพราวนะคะ โละท่าเต้นเก่าทิ้งทั้งหมดค่ะพี่น้อง ฤดูกาลหน้านะคะ วงแพรวพราวแสงทองจะทำรูปโฉมออกมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำการแสดงบนเวที ชุด หรือรวมไปถึงท่าเต้นของแดนเซอร์นะคะ นักร้องศิลปินทุกคนนะคะ จะต้องมาซ้อม จะต้องมาทำการซ้อม จะต้องเตรียมท่าเต้นใหม่ๆ ขึ้นมา เตรียมชุดเตรียมโชว์ใหม่ๆ ขึ้นมาให้กับ FC แฟนคลับเนี่ย ได้ดูสิ่งที่แปลกใหม่ สิ่งที่อลังการกว่าเดิมค่ะพี่น้อง ให้คุ้มกับที่ FC เนี่ยเสียค่าบัตร เสียค่าตั๋ว เดินทางมาดูหมอลำวงแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้อง โดยแพรวพราวนะคะ ก็ได้สั่งผู้จัดการวงคือนุชซี่นะคะ ได้บอกว่าให้ทุกคนนะคะ โละท่าเต้นแดนเซอร์ออกให้หมดค่ะ โดยแพรวพราวแสงทองนะคะ จะนำท่าเต้นใหม่ๆ ให้แดนเซอร์เต้น โดยบอสแพรวนะ จะเป็นคนลงไปคุมทีมงานเอง จะลงไปพิจารณาการซ้อมเต้นของแดนเซอร์เอง ว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้ท่าเต้นไหนในฤดูกาลหน้าที่จะถึงค่ะ เหมือนเป็นการตอบแทน FC แฟนคลับ เหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับ FC แฟนคลับ ที่เขาเสียเงินซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูวงแพรวพราวแสงทอง ต้องได้รับอะไรที่แปลกใหม่กว่าเดิม ต้องได้รับอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆ กว่าเดิม เพราะไม่อยากให้ FC จำเจอยู่กับสิ่งเดิมๆ แพรวพราวก็เลยลงทุนปรับโชว์ใหม่ เปลี่ยนท่าเต้น โละท่าเต้นเก่าทิ้งทั้งหมด เปลี่ยนชุดใหม่ เปลี่ยนโฉมเวทีใหม่ทั้งหมดนะพี่น้องเนาะ ดูเลยว่าฤดูกาลหน้านะคะ หมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ยปังแน่นอน แพรวพราวนะคะ เมื่อได้ประกาศโละท่าเต้นทีมงานแดนเซอร์แพรวพราวแสงทองทิ้งทั้งหมด ก็ได้ออกมาโพสต์แซวๆ ลูกๆ นักเต้นนะคะ นักเต้นแดนเซอร์หางเครื่องในวงแพรวพราวแสงทองแบบนี้ค่ะ แพรวพราวสั่งให้โละท่าเต้นเก่าออกให้หมด ปีนี้ต้องเต้นท่าใหม่เท่านั้น ตูนึกสงสารอีเฟอร์บี้ ขนาดท่าเก่ามันยังจำบ่ได้เลยนะคะพี่น้อง ก็เป็นรูปนี้นะคะ เป็นโมเมนต์ที่แพรวพราวเนี่ยออกมาแซวน้องๆ ศิลปินแดนเซอร์ในวงแพรวพราวแสงทองเนาะ ว่าขนาดท่าเต้นเก่านี่ยังจำได้บ่เบิดเลยนะคะ มาฤดูกาลหน้าเปลี่ยนปรับโฉมท่าเต้นใหม่เนี่ย น้องเฟอร์บี้เนี่ยสิจำท่าเต้นได้เบิดบ่น้อนะคะ FC แฟนคลับก็รอชมรอเชียร์ ตั้งตารอโฉมใหม่ของวงหมอลำแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลหน้าค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันที่แพรวพราวแสงทอง และซันวงศธรถ่าย MV เพลงใหม่ นั่นก็คือเพลงนักรบของแผ่นดินค่ะพี่น้อง เป็นเพลงที่แพรวพราวกับซันนะคะ แต่ง 1 วัน ทำดนตรี 1 วัน ใส่เสียง 1 มื้อ ถ่าย MV 1 มื้อ ปล่อยเพลงพรุ่งนี้ค่ะพี่น้อง เป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเพื่อชาติของเฮาเอง ทำขึ้นมาเพื่อสรรเสริญวีรบุรุษของพวกเราที่ออกไปเป็นแนวหน้าให้กับพวกเรา นั่นก็คือเหล่าพี่ๆทหารที่ไปเป็นแนวหน้ารักษาดินแดนของประเทศไทยเฮาไว้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้แพรวพราวก็เลยออกมาถ่าย MV เพลงเพลงนี้ และพร้อมปล่อยลงช่องพรุ่งนี้ให้ FC แฟนคลับนะคะ ได้ชมได้เชียร์ไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือเพลงนักรบของแผ่นดินค่ะ เพลงนี้แพรวพราวบอกว่าพวกเราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อแนวหน้าของไทย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขวัญและกำลังใจให้พี่ๆทหารนักรบของแผ่นดิน และประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ เพลงเพลงนี้นะคะ แพรวพราวตั้งใจที่จะสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่ๆที่เป็นนักรบแนวหน้าของไทยเนาะ ตั้งใจทำขึ้นมากนะคะ ทุกๆคนก็ต่างมาแสดง MV ด้วยกัน ต่างมาถ่ายทำด้วยกันเนาะ เพลงเพลงนี้แพรวพราวและซันวงศธรตั้งใจทำขึ้นมามาก เพื่ออยากส่งกำลังใจให้กับพี่ทหารที่อยู่แนวหน้านะคะพี่น้อง นี่นะคะก็เป็นโมเมนต์ความน่ารักระหว่างแพรวพราวแสงทองแล้วก็ซันวงศธรที่มีใจรักชาติ อยากออกมาส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารแนวหน้าไปด้วยกันค่ะพี่น้อง และเมื่อวานนะคะ ก็ยังเห็นนะคะ น้องนาริตะค่ะ น้องนาริตะอัดเพลงซิงเกิลซิงเกิลแรกของน้องนาริตะนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอชมไปพร้อมๆกัน ว่าซิงเกิลนี้ของน้องนาริตะเนี่ยจะปังขนาดไหนเนาะ ซิงเกิลแรกนะคะ เริ่มขึ้นแล้ว อาจารย์นักดนตรีนะคะ มาอัดนะคะให้ถึงบ้านเลย ขอให้น้องนาริตะนะคะ ตั้งใจและขอกำลังใจให้กับน้องด้วย เพราะซิงเกิลนี้คือซิงเกิลแรกของน้องนาริตะนะคะ ที่แม่แพรวกับพี่ซันนะคะทำขึ้นเพื่อน้องเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็เป็นเรื่องราวโมเมนต์น่ารักน่ารักของแพรวพราวแสงทอง เป็นการอัปเดตข่าวสารในวงแพรวพราวแสงทองว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย วงแพรวพราวแสงทองเนี่ยต้องมีอะไรแปลกใหม่ไปมากกว่าเดิมแน่นอน เพราะไม่อยากให้ FC หลายๆ คนหลายๆ ท่านเนี่ยจำเจอยู่กับสิ่งเดิมๆจำเจอยู่กับท่าเต้นเดิมๆ การแสดงเดิมๆ อยากจะ present ตัวเอง อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ชมได้สนุกได้ตื่นเต้นไปกับวงแพรวพราวแสงทอง เพราะอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วที่เสียเงินซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูเข้ามาชมแพรวพราวแสงทองนะคะ และลูกๆแสงทองทุกคนเนี่ยบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะเต็มที่ไปกับการแสดงไปกับโชว์ของวงอย่างแน่นอน ทุกคนก็คือเตรียมเครื่องมาดี เตรียมเครื่องมาใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นก็ใหม่ชุดแดนเซอร์นักดนตรีศิลปินในวงก็ใหม่ และก็มีออดิชั่นนักร้องใหม่ๆ มาอีกเนาะพี่น้องเนาะและก็มีเสริมทัพด้วย The SP Band เข้ามาอีก รู้สึกว่าเป็นการโชว์ใหม่ที่ตื่นตาตื่นใจมากกว่าเดิมสำหรับฤดูกาลหน้านะคะ ของวงการหมอลำอย่างคณะหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะ เป็นคณะหมอลำซิ่งที่เรารู้จักชื่อเสียงมานานหลายปีนะคะ หลายสิบปีเนาะพี่น้องเนาะเป็น10ปีนะที่อยู่ในวงการหมอลำมาเนาะพี่น้องเนาะและก็รู้จักชื่อของแพรวพราวแสงทองเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า10กว่าปีแล้วสำหรับหมอลำซิ่งชื่อดังนะแล้วก็มาชมรอเชียร์กันนะคะว่าโฉมใหม่ของโชว์เนาะของวงแพรวพราวแสงทองเนี่ยจะเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนนะคะ โดยการันตีแล้วจากบอสแพรวนะคะ ที่จะเป็นคนไปลงไปคุมการซ้อมท่าเต้น การซ้อมของศิลปินเองด้วยตัวเองเลย เพราะบอสแพรวนะคะต้องการให้น้องๆในวง ลูกๆศิลปินทุกคนในวงนะคะ เกิดขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาในแวดวงการศิลปินหมอลำซิ่งของเราเหมือนกันค่ะพี่น้องเมื่อนี้นะคะ สาวบูแบกก็เอาเรื่องวงแพรวพราวแสงทอง มาอัปเดตให้พี่น้องฟังนะคะ มีอะไรจะมาอัปเดตใหม่อีกก็จะอัปเดตกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ